สวัสดีค่ะ ตอนนี้จะเป็นตอนสุดท้ายในชาดกธรรมบทแล้วนะคะ ซึ่งหลายๆตอนเลยทีเดียวนะคะ ที่เรานำมาฝากกันนะคะ ซึ่งเนื้อเรื่องนะคะ ก็อาจจะมีการซ้ำกับที่อื่นๆบ้าง เพราะเป็นเรื่องของชาดกนะคะ ที่เป็นเรื่องราวของพระพุทธองค์ในอดีตกาลนะคะ ที่ทรงนำมาตรัสเล่าให้พระภิกษุสาวกนั้นได้รับฟังกัน แล้วก็พร้อมด้วย คำสอนต่างๆนะคะ แล้วก็เป็นบทเรียนเป็นตัวอย่างนะคะ ที่ให้เรานั้นได้ศึกษาถึงแม้ว่ามันจะผ่านมานับพันๆปีแล้วนะคะ แต่ว่าเรื่องราวเหล่านี้เอาจริงๆแล้วเนี่ยก็เรียกว่า ในยุคสมัยปัจจุบันมันก็ยังเหตุอยู่นะคะ อย่างล่าสุดนะคะ ตอนที่ผ่านมาก่อนหน้านี้ไม่นานนะคะ เรื่องของกำเนิดนางโมรานะคะ ซึ่งเราอาจจะได้ยินนะคะ อย่างผู้จัดเองเนี่ยนะคะ ก็เคยได้ยินแต่เฉพาะในเรื่องของจันทโครพนะคะ พอมาศึกษาในเรื่องของชาดกในธรรมบทขึ้นมา แล้วก็นำมาเล่า เอ้า ถึงได้รู้ว่าต้นเหตุจากเรื่องนะคะ มันก็มีมาจากเรื่องนี้แล้วนะคะ แล้วก็ทำมาเปรียบเทียบในสมัยยุคปัจจุบันนะคะ กับเหตุการณ์เมื่อ กับเหตุการณ์สดๆร้อนๆนะคะ ที่โด่งดังนะคะ อันนี้เราก็ไม่พูดถึงในเรื่องของข่าวนะคะ ว่าจะเป็นยังไง แต่ว่าก็เป็นข่าวที่โด่งดังนะคะ ก็เปรียบเทียบได้นะคะ กับเรื่องของนางโมรานะคะ สำหรับชาดกในตอนสุดท้ายนี้ค่ะ มีชื่อเรื่องวาตมิกชาดกนะคะ หรือว่าสมันหลงรสค่ะ มาดูที่ที่มาแล้วก็มูลเหตุของเรื่องกันนะคะ วาตมิกชาดกนั้นนะคะ อยู่ในขุททกนิกายชาดกเอกนิบาตศิลวรรคนะคะ ถูกอ้างถึงไว้ในธรรมบทภาคที่ 8 พราหมณวรรคนะคะ เรื่องสุนทรสมุททเถรวัตถุค่ะ ว่าพระพุทธองค์นั้นทรงปรารภพระสุนทรสมุทเถระเกือบจะชิบหาย เพราะติดในรสอาหาร หากแต่รอดตัวได้เพราะอาศัยพระองค์จึงตรัสเล่าเรื่องนี้ค่ะ แต่ในอรรถกถาชาดกแสดงมูลเหตุที่ตรัสไว้ว่าทรงปรารภพระติสสะเถระที่ติดในรสอาหารเหมือนกัน ต่างแต่ว่าพระสุนทรสมุทเถระได้บรรลุพระอรหันตผล ส่วนพระติสสะสึกตามผู้หญิงไป ในที่นี้แสดงตามในแห่งอรรถกถาชาดกนะคะ เพื่อที่จะเพิ่มพูนปัญญานะคะ ความย่อว่าเมื่อพระบรมศาสดาค่ะประทับอยู่ที่วัดเวรุวันเมืองราชคฤห์ลูกชายเศรษฐีคนหนึ่งชื่อติสสะกุมารค่ะได้ไปฟังธรรมแล้วเกิดศรัทธาเลื่อมใสอยากจะบวชในพระศาสนาพระบรมศาสดาตรัสให้ไปขออนุญาตบิดามารดาก่อนเธอจึงไปขออนุญาตบวชบิดามารดาไม่ยอมจึงได้นอนอดข้าวจนกระทั่งบิดามารดาเนี่ยอนุญาตด้วยเห็นว่าเธอบวชเนี่ยยังจะได้พบกันอีกหากเธออดข้าวตายไปก็จะไม่ได้พบกันอีกเลย เธอจึงได้บวชตามที่ต้องการค่ะครั้นบวชได้ประมาณครึ่งเดือนก็ติดตามพระพุทธองค์ไปอยู่ที่วัดเชตวันเมืองสาวัตถีเธอสมาทานธุดงค์13แต่ถือเคร่งครัดในการบิณฑบาตตามลำดับตรอกเป็นกิจวัตรจึงได้รับขนานนามว่าพระจุลปิณฑปกะติกะติสสะเถระ ซึ่งหมายถึงพระติสสะเถระผู้ถือบิณฑบาตเป็นกิจวัตรองค์เล็กปรากฏในพระพุทธศาสนาค่ะเหมือนดวงจันทร์ในวันเพ็ญในสมัยหนึ่งค่ะเขาก็มีงานนักขัตฤกษ์กันในเมืองราชคฤห์บิดามารดาของพระติสสะนั้นก็ได้นำเครื่องประดับของท่านเมื่อครั้งเป็นคฤหัสถ์เนี่ยออกมาทาบไว้ที่อกแล้วก็รำพึงรำพันว่าในงานนี้ลูกชายคนเดียวของเราเคยแต่งตัวด้วยชุดนี้เคยประดับด้วยเครื่องประดับชิ้นนี้แต่เดี๋ยวนี้ค่ะพระสมณโคดมเนี่ยพาเธอไปเมืองสาวัตถีเสร็จแล้วตอนนี้ลูกชายของเรานั่งอยู่ที่ไหนเนาะยืนอยู่ที่ไหนเนาะแล้วก็ร้องไห้คิดถึงลูกชายมีวรรณทาสีหรือว่านางคณิกาคนหนึ่งค่ะไปยังบ้านของเศรษฐีนั้นได้เห็นภรรยาของเศรษฐีร้องไห้อยู่จึงถามสาเหตุเมื่อเขาเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้ฟังค่ะนางจึงถามว่าลูกชายของท่านชอบอะไรบ้างไม่ชอบอะไรบ้างภรรยาเศรษฐีก็เล่าถึงสิ่งที่ลูกชายรักชอบให้นางฟังนางจึงบอกว่าถ้ามอบความเป็นใหญ่ให้ตนก็จะไปพาลูกชายกลับมาให้ได้สองสามีภรรยาจึงมอบเสบียงเดินทางและก็ค่าใช้จ่ายอย่างเพียงพอพร้อมทั้งผู้คนให้นางไปนางคณิกานั้นค่ะเมื่อไปถึงเมืองสาวัตถีแล้วก็สืบหาพระเถระจนพบแล้วก็รู้ว่าท่านมาบิณฑบาตที่ถนนนี้เป็นประจำจึงไปพักอาศัยอยู่ในบ้านหลังหนึ่งซึ่งเป็นทางผ่านในวันแรกให้คนเนี่ยจัดเตรียมอาหารคือยาคูกระบวยหนึ่งพร้อมอาหารมีรสเลิศอีกส่วนหนึ่งไว้ด้วยทราบมาจากภรรยาเศรษฐีว่าพระติสสะนั้นติดในรสอาหารเมื่อพระเถระเดินผ่านหน้าบ้านก็นิมนต์ให้เข้าไปในบ้านแล้วถวายอาหารโดยให้คนที่เป็นบริวารของเศรษฐีเนี่ยหลบอยู่ข้างหลังบ้านเพราะกลัวท่านเนี่ยจะจำได้ให้บริวารของคนเหล่านั้นค่ะช่วยยกช่วยจัดอาหารถวายทำอยู่อย่างนี้ทุกวันจนพระติสสะเนี่ยเริ่มชินและก็ติดรสอาหารอย่างที่เคยเป็นก่อนบวชต่อมาค่ะเมื่อนางคณิกานั้นทราบว่าพระติสสะเนี่ยติดใจอาหารที่ถวายทุกวันจนถึงมารับบิณฑบาตที่นั่นทุกวันวันหนึ่งค่ะนางก็แสร้งทำเป็นไข้นอนซมอยู่ในห้องมารดาหญิงนะคะเมื่อพระเถระบิณฑบาตไปตามลำดับตรอกจนถึงประตูหน้าบ้านนั้นค่ะคนรับใช้ก็รับบาตรท่านแล้วก็นิมนต์ให้เข้าไปนั่งภายในบ้านพระเถระก็ถามถึงอุบาสิกาว่าไปไหนคนรับใช้กราบเรียนว่านางเป็นไข้ นอนสมอยู่ในห้องรอพบพระคุณเจ้าอยู่แล้วนิมนต์ให้เข้าไปในห้องของนางพระติสสะเถระผู้ติดในรถจนลืมวัดปฏิบัติของตนค่ะเข้าไปในห้องนอนของนางคณิกา นางจึงบอกเหตุที่ตนมาแล้วก็เล้าโลมพระติสสะด้วยรสอาหารแล้วก็รสกามารมณ์จนเธอเนี่ยยอมสึกออกไปเป็นคฤหัสถ์แล้วก็มัดเธอไว้ในอำนาจของตนต่อมาค่ะก็พาเธอเนี่ยกลับไปเมืองราชคฤห์เรื่องนี้ก็กลายเป็นเรื่องใหญ่ที่โจทย์ค้านกันไปทั้งเมืองสาวัตถีกันเลยทีเดียวนะคะภิกษุทั้งหลายค่ะนั่งสนทนากันในโรงธรรมสภาว่าเขาว่านางคณิกาวันนทาสีคนหนึ่งผูกพระติสสะเถระผู้ถือบิณฑบาตเป็นกิจวัตรองค์เล็กให้ติดรถแล้วก็พากลับไปได้พระบรมศาสดาเสด็จไปยังโรงธรรมสภาครั้นทรงทราบเรื่องที่สนทนากันแล้วก็ได้ตรัสว่าไม่ใช่เฉพาะในชาตินี้เท่านั้นที่ภิกษุนี้ตกอยู่ในอำนาจสตรีแม้ในชาติปางก่อนก็ตกอยู่ในอำนาจสตรีเหมือนกันดังนี้แล้วได้ตรัสเล่าเรื่องนี้ค่ะเนื้อเรื่องค่ะอตีตในอดีตกาลนานมาแล้วนะคะครั้นเมื่อพระเจ้าพรหมทัตเสวยราชสมบัติณเมืองพาราณสีคนเฝ้าพระอุทยานของพระองค์มีนามว่าสัญชัยมีเนื้อสมันตัวหนึ่งมาที่พระอุทยานนั้นครั้นเห็นนายสัญชัยเข้าก็รีบหนีไปแต่ก็ยังมาวนเวียนที่พระอุทยานเนี่ยเป็นประจำก็นายสัญชัยนั้นนำดอกไม้และก็ผลไม้จากพระอุทยานไปทูลเกล้าถวายพระราชาทุกๆวันวันหนึ่งค่ะท้าวเธอตรัสถามนายอุทยานว่ามีอะไรที่น่าประหลาดในพระอุทยานบ้างจึงกราบทูลว่าเรื่องน่าประหลาดอื่นใดไม่มีหากแต่มีเนื้อสมันตัวหนึ่งชอบมาเที่ยวที่พระอุทยานเป็นประจำท้าวเธอตรัสถามว่าสามารถจะจับเนื้อตัวนั้นมาให้ดูได้หรือไม่นายอุทยานกราบทูลว่าถ้าได้น้ำผึ้งสักหน่อยนึงก็สามารถจะนำมันมาให้ทอดพระเนตรได้ท้าวเธอจึงรับสั่งให้พระราชทานน้ำผึ้งแก่นายอุทยานไปตามที่ต้องการเขานำน้ำผึ้งไปทาที่หญ้าและใบไม้ตรงบริเวณที่เนื้อสมันมาและเล็มกินเป็นประจำแล้วแอบดูอยู่ฝ่ายเนื้อสมันค่ะมาถึงบริเวณนั้นก็กินหญ้าและใบไม้ตามปกติเกิดติดในรสหญ้าและก็ใบไม้ที่ทาน้ำผึ้งไว้จนไม่ไปหากินที่อื่นอุทยานสัญชัยพอรู้ว่าเนื้อสมันติดในรสหวานของน้ำผึ้งแล้วก็ค่อยๆโผล่ออกมาจากที่ซ่อนตอนแรกมันเห็นมันก็วิ่งหนีนะคะแต่บ่อยเข้าก็เกิดความรู้สึกว่าปลอดภัยจึงไม่วิ่งหนีซ้ำยังเดินไปกินหญ้าที่นายอุทยานยื่นส่งให้อย่างคุ้นเคยเมื่อได้โอกาสนะคะนายอุทยานจึงให้กั้นถนนที่ไปพระราชวังด้วยเสื่อลำแพนเพื่อ มิให้เนื้อสมันเห็นผู้คนแล้วหักกิ่งไม้มาสะสมไว้ตามรายทางหิ้วกระบอกน้ำผึ้งแล้วก็กำหญ้าที่ทาน้ำผึ้งไว้เดินนำหน้าเนื้อสมันที่ต้องการกินหญ้าไปตามทางเรื่อยไปจนเข้าไปในประตูพระราชวังผู้เฝ้าประตูรีบปิดประตูทันทีค่ะเนื้อสมันเห็นผู้คนมากมายก็ตกใจวิ่งหนีแต่ก็ออกไปไหนไม่ได้ค่ะได้แต่วิ่งวนเวียนอยู่ที่สนามหญ้าหน้าพระราชวังพระราชาเสด็จลงจากปราสาทมาทอดพระเนตรทรงเห็นมันวิ่งหนีอย่างตระหนกจึงทรงรำพึงว่าธรรมดาว่าเนื้อจะไม่ไปยังสถานที่ที่ตนเห็นผู้คนเป็นเวลา7 วันแต่จะไม่ไปยังสถานที่ตนถูกคุกคามเลยจนตลอดชีวิตเนื้อสมันตัวนี้อาศัยอยู่ในป่ารกแท้ๆแต่ถูกรสตัณหาคือความอยากในรถผูกไว้จึงมายังสถานที่เห็นป่านนี้ได้ในโลกนี้เห็นจะไม่มีอะไรที่เลวไปกว่ารสตัณหาอีกแล้วดังนี้แล้วตรัสว่าในว่าไม่มีการติดอย่างอื่นที่จะเลวไปกว่าการติดรสทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นการติดที่อยู่หรือติดความสนิทสนมนายสัญชัยคนเฝ้าสวนต้อนเนื้อสมันซึ่งอาศัยอยู่ในป่ารกให้มาสู่อำนาจของตนได้ก็ด้วยรสทั้งหลายพระบรมศาสดาค่ะครั้นตรัสเล่าเรื่องนี้จบแล้วทรงสรุปว่านายสัญชัยในครั้งนั้นได้มาเป็นนางวรรณทาสีในบัดนี้เนื้อสมันได้มาเป็นพระติสสะเถระรูปนี้พระเจ้าพาราณสีคือพระองค์เองดังนี้แหละสำหรับสาระที่ได้จากชาดกนี้นะคะอารมณ์ก็คือสิ่งที่หน่วงเหนี่ยวดึงจิตไว้ค่ะทำให้จิตเนี่ยผูกพันติดแน่นไม่อยากถอนตัวในโลกนี้มีอารมณ์ดังกล่าวมากมายแต่ว่าท่านกำหนดเฉพาะที่สำคัญไว้5ประการก็คือรูปเสียงกลิ่นรสและสัมผัสนะคะแต่ละอย่างนั้นค่ะต่างมีพลังดึงดูดจิตใจผู้คนได้มากพอๆกันค่ะใครถูกดึงดูดให้ไปติดเข้าก็จะรักชอบหลงไหลผูกพันแน่นหนาเกิดตัณหาอยากได้อยากมีอารมณ์นั้นๆร่ำไปจนยากที่จะแกะตัวออกได้ค่ะใครติดอารมณ์อย่างใดค่ะถือว่าเป็นปมของผู้นั้นซึ่งผู้ต้องการผูกหรือต้องการประโยชน์จากผู้นั้นก็จะใช้อารมณ์อย่างนั้นเข้ามาเป็นเหยื่อล่อเล้าโลมให้ตายใจแล้วผูกมัดไว้หรือตักตวงประโยชน์จากผู้นั้นตามใจชอบผู้นั้นก็จะกลายเป็นเนื้อสมันไปโดยปริยายค่ะในข้อนี้ค่ะท่านให้มีสติสำรวมระวังรู้จักยับยั้งชั่งใจมีจิตใจหนักแน่นไม่เผลอไผลหลงไปตามอารมณ์ที่ได้สัมผัสพบเห็นนะคะฝึกหัดให้รู้เท่าทันและก็ตามให้ทันอารมณ์นั้นๆก็จะเอาตัวรอดได้ไม่ต้องหัวหมุนไม่ต้องดิ้นรนวิ่งหา ทำให้มีความสุขสงบได้เป็นอย่างดีนะคะ ในตอนหน้านะคะก็ติดตามกันนะคะว่าจะนำเรื่องอะไรมาฝากกันนะคะสำหรับตอนนี้ก็ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับฟังรับชมนะคะ สิ่งสำคัญค่ะ อย่าลืมนะคะ กด Subscribe ให้ผู้จัดด้วยค่ะ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับผู้จัดด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการสร้างสรรค์คลิปดีๆ มาให้ท่านได้รับชมรับฟังกันค่ะ